สำบายดีพี่น้องสำบายดีสู่ทุกคนเนาะสู่หม่องสุบอน พบพ้อกันตอนเช้าๆพี่น้องหลังฝนตกบรรยากาศ แจ่มใสพี่น้องมื้อนี้ ต้มข้าวเปียกพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นหมู
ไก่
ใส่ลูกชิ้นไก่แล้วก็กระดูกหมู เปิดมาก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มหม้อ
กินยามเช้า
อาหารเช้ามื้อนี้นะ โอ้หลายหนึ่ง
สองอาหาร
แซ่บแน่นอนพี่นี่พ่อแม่พี่น้องมันต้มข้าวเปียก
สด กระดูกห่อน คน
ยังพอยังแซ
กินแต่โหแต่โห
กินเพื่อกินเพื่
่
ข้าวอีเหม่สามผลนั่นแหละ
อพี่น้อง อันนี้พี่น้องกินกินเพื่อนำกันแต่เช้าอันนี้กินต้ม
แต่ว่าเขาเห็นไอ้นั่นเราเขา
สบายดี
ข้าวเปียก
กินอยู่
พี่น้อง มาเด้อกินต้มข้าวเปียก
กินต้มข้าวเปียกนะ
ไม่ได้ของกินแล้วเขาไม่กินไม่ได้ปิ้งเห็ดแล้วเขาไม่กิน
มาไหม มีเอลีรออยู่
กินแต่เช้าเสียได้พี่น้องผู้ปิ้งปิ้งเค้กก็ได้พี่น้องพุ่นนะห้าสี่ก็ได้อยู่
ใส่กุ้งมันด้วยบ่ ยังมีทันสุก
สุกกินเพื่อก่อน
มื้อนี้อากาศดีฝนตก
หยอโถ้ยเลย
อ่าแล้วแต่จะเฮ็ดดอก
จำนั้นนะหอย
ไปกินแล้วเธอไปก้มกินแล้วนะกินไปเลยไป
กินเพื่อ กินเพื่อนะยอโลดนี่เว้าดอก เพิ่นจะไป
ช่วยเรากันยอมไม่ได้ได้มันหอด
โซนนั่นแม่ถ้วย <laughs> กระชา
กระสา แต่ละหมักอยู่
เคยตักแล้วต้องไปตักเอาเนาะ
มันต้องปรุงดอก
เดี๋ยวมาเตียวกับเซอร์
บ่แล้วบ่แล้วแล้วเฮาหมูตักสิน้อยเอาตัวละเป็นกระสามบ่
ลองเนี่ย
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเปียกนำกันมื้อนี้
เอาแต่กระตกแล้ว
ข้าวเปียกไม่ได้ปรุงเลยนะข้าวเปียกกับพี่น้องนะกินโลด
เชื่อหมดไป
มันก็อืม
ไปเถอะอีกเถอะ
เดี๋ยวตักเอาอีกคน
แซ่บแล้ว
คนร้าย
เอาใหญ่ไหม
หนูล่ะ
เอาอีเขาก็ได้
มีได้ มันมีได้อยู่กิน
บ่พอมันได้ถ้วย
มันไม่เยอะกินเนาะ
โอ้ย
ไม่ได้เยอะกินวะ
เฮ็ด
ยังมันหมด
ยันยี่ยันยี่
กินดอก
เชอะไก่ตัวเนื้อสิได้ห้าจะเข้าไป
กินนะ ยากดอก
อืม
มันดิ้นกับเขาเลยร้านนะ
เดี๋ยว บอกอันของเฮากับยาเจ้า
มันสิให้เขามาเลย
อืม
เอาเอาเข้ามาหา
จะจะไปแล้ว
เฮ้ยว่ามันยังดิ้นกันหล่นครับพี่น้องอ่ะ
มันก็ยากจ้ะมันกินขนมเบียดอยู่บอกกับมันอยู่ตาแดงๆกินขนมเบียดตื้มเข้าไปอีก
อย่าหาเอาห้อยให้มันหรือว่าจะห้อย
เอาไปห้อยกับกี้มัน
เอาเอาแล้วนะ
เอาโหหนึ่งพอ
ว่าอันกับผู้ลุงก็ดี
เอาแล้วห้อยกับกี้นะมันเยอะห้อยกับกี้
มันจะโหเนาะ ว่าจะโห
โอ้ย
เอาปืนแล้วก็เลยกับมีมาห้อยกับกี้
มันเราคือนี่มีเฮ็ดอากินน้ำตานะ
กินบ่
ดิ้นเหอะ
แงบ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 เดี๋ยว
กินกันแล้วอีกอย่าง
แต่เยอะต้มแล้วต้อยห้อยต้อยว่นมันแบบนะ
กินมา
ได้ยินอาพร
อืม
ว่าตะกี้นี้เอ้ยกูมีเยอะเอาหมดโลดมันนะ
บ่ได้ว่านะ
เอ้ยกู
มาอีเมลมันยากเลยกันอืม
ไปได้ไหมต้อง
แม่นบทจีเมื่อวานนี่ผมจะบอก
อืม
เออ
พี่กินอยู่เล่น
เพื่อไฟไหม
อ่างคลอง
แม่ว่ามันจะเล่าที่เรียกแม่
กินเจ้าค่ะ
หอยที่นี่ที่เธอนำมันนี่ถ้าตายช่วงเฮา
ขังข้างเลย
อ่ะถือว่าจะก่อน
มันเยอะตายก็กินอยู่เฮ้ยวันนี้มันมืดกว่าแหมันยังไม่ตาย
มันจะตำมาหุงกินตอนเที่ยงนี้ใช่ปะ
เอาว่ามัน เพลงนี้เขาก็จะต้มต้มจำหูอยู่
เนาะ
ตายไม่ทันมันจะตายด้วยท้อง
ว้าวผมไม่ได้กิน
ไอ้พอนั้นมันเอาผู้เดียวมันเนาะ
เอาเดี๋ยวมันเนาะ อ่อนเด้อ
มันคือตัวเออป้องใช่ไหม ตัวปรุงบ่
เนี่ย
ผัดเจียวผัดมีจ้างมาแล้วอันกินตัวผัดกินเผ็ดก็ได้แล้วผัดเจียวผัดมีจ้างมอนี่
เจ้านี่สียิ้มป้า
เป็นแปลกๆแต่ยังเข้ามานั่งต้อย
เจ้ามี
เออจังเลย
โอ้ยแล้วยังไม่นอน
หนาวไม่ใช่ประตูผู้เดียวตรง
เออเอาโลดตัวจองกระโต
อืมได้ชีชันอยู่เป็นแต่ยากเนี่ย
ข้าวบ่
เอาเจอตัวห้องประตูมีปุ่ง
ถ้ามันกินยาคือหันจะปรุงได้นี่เป็นว่า
เนี่ยไปละพอนนางนี้ค่ะ
เอามีเฮา
เฮาเฮาเฮา
ข้าวตื้อแล้วนะบอก
ทำ
ของหมูตัวมากินนะ
สบายดีพี่น้อง
พอได้ที่กินข้าวเฟือเลยก่อน
กินข้าวแล้วมันกินอัน
ตรงเขาเคย
ข้าวเปียก
อืมหนังเหมือนเลยแต่กระดูก
มานกระดูกเอานางเมนะ
มันมันกระดูก
<laughs> มานกระดูก
ก็กินดูสิมันนะ
กินน้ำล้างงูเหรอ มานกระดูกเหรอ
ต้องรอแบบว่าครับ
แต่ยาแนวนะด้วย
อะไรวะ
อืม
อืมหามีไปซื้อยาแนวใช่ไหมนะ
ไม่ทานะหมอ
มันเป็นอะไร
มาพอเนี่ย
มันไม่ได้
ตัวเอาไหม เอาไม่หายาเลย
เจ้าบอกว่าพาไปซื้อ
อันนี้มัน
ยามันแล้วเสีย
เอาวะ ไม่ยากแล้ว
เอา ไม่ข้าว
อืม
ไม่กินข้าว
อืม
มันจะชอบ
เอาไปให้แล้ว
ไม่แล้วไม่ไทยแล้ว
อืมเอาโอ้
ไปไหมอีกแล้ว
เอาทางห้างทางคุยแล้วนะมันเซอเออ
ไม่ห้าออนมันตอนทั้งหมด
เราเลิกฟังห้างนี่แล้ว
มายาย
ไปเขายายกินได้ฟอน
กินข้าวเปียก
นี่เอาหันเจ้านี่ละพอน
อืม ไอ้พรไปเฮิรนล่าฉีดเลย
มันกินแล้วจะไปหลอกมั้ง
อืมหลายบ่ มันหอดอันนั้นซ้ำบ่
มันเจอแล้วเวลามันกินครับมันเจออยู่
แล้วเราฉีดเบิ้งมันก็มันเจียวก็เราเติม
น่ากลัว
ดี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 
เห็นเห็นเราก็ย่านละหมอ
เอาไว้คือเก่านั่นกิน
อืม
อันนี้ก็ข้าวปุ้นกันแล้วเนาะ
เสียบเขาปุ้น
เส้นคนละแบบคือบ่
เส้นแห่งนี้แล้วมันแซ่บกว่าข้าวปุ้นนิ่มนุ่ม
เขาปุ้นนะเขายังไม่ได้หมักว่าเขาเจอน้ำเลยธรรมดา
อันนี้ข้าวปี้มันก็แซ่บแล้วกินตอนเช้า ฮะ มอน เจ้าก็หยิบเอาติแบบนี้เจ้า นี่
เอาเขามันได้แผลนะมันจะไม่เอ็ด
แต่มันได้เพได้โชว์มันแล้วมันถึงได้เอ็ดบ่
เจ้าเบิ่งดูเด้อ อืมเอาโซ่เด้อ
หน่วยทำไม
เป็นกลางเป็นค้างเหมือนเจอเขา เจอถ้วยเขาตู้ไว้เพื่อนมันกินของอีสาน ก็บังห้ามเหรอ
กินปิ้งเขียดบ่
กินกินมาก
มันดีกว่าตัว
อือหือ
เกตู
อืม
มันกิน
เดี๋ยวแล้ว
หรือว่าอารมณ์มีดีบ่บ่คือ
พอยังกิน อันนี้กิน
มันมีได้เส้นบ่แม่มันหมดแล้วบ่
ปีเลอ
เอาข้องละผ่อน
มันปืนมันไม่เป็น
เอาข้องละผ่อนเออ
แล้วปีเลอจังว่า
หรือว่าตัวมีมา มันได้
เจ้า
ไม่ได้แม่บอกเลย
ตัวมันไม่ก็ได้แต่ปืน
นี่ได้แนวนะก่อนนี่ซื้อเส้น
มันนี้ได้เส้นมันนี้เลิกเส้นอันนี้
มันได้เส้นทำห้องมันหมดแล้ว
มันหมด เลยแบบเบอร์ละสองแล้วก็เส้น
โอ้ โหนั่นแหละเอาของร้านก็ได้ ของมันเตรียม ไปเถอะ เออ
อืม
ทำกันนะ แยกบอกเขากัน
จะง่ายก็คือเขาแค่แล้วก็เขาเอาเงินตัวโมแล้วก็เขาเอาไป
อืม
เช็คประกันภัยเขาได้ค่ะ
มันเสียประกันภัยให้เนาะเออ
เขาเสียให้
แล้วดอกมันเท้าแล้วก็กระปิมันนั้นแค่ไม่มาส่ง เชื่อผีได้ถือเอาไปส่งหลัง
เดี๋ยวนี้เธอ
ฮะ
เชื่อกระปิ
เออแล้วมันกินแน่นะปุ๊
ไปช่วงมันเพิ่นแล้วที่จุกที่จุก กับมันแต่ที่จุกอยู่หั่นเนี่ยใส่ผู้ดูเลยผู้ดูมีเมา
เดี๋ยวลง
เนี่ยเรากินชดกินชดกินแล้วแก่ก็ต้อง
เรามา
ละมักเนาะเลยนะเออ
อืมจะไม่ไปถ่ายเขาหรอก
แต่ว่าคนนั้นก็
เจ้าไม่ถ่ายเรากิน
เวลา
เรากินนั่นวะ
ว่าเวลาอันนั้นแหละครับแบบว่าเอาที่เรียกว่าผู้เฒ่าแล้วเนาะเวลา
อืม
อืม
คนแบบอะไรได้
อืมตอนไอ้
มันเขาตัวส่งทำนี่เลยส่ง
เอเบอร์เออ นี่ ได้ชดกินแล้ว
ไอ้กลุ่มไปส่ง
แต่แม่ทำมากินเด้อผู้เฒ่าเนาะชด เนาะ
เดี๋ยว
เอ้ยกุ้ง
เต็ม
เรามีสีมาแล้ว
เอาเอ้ยกุ้งเอาไปเพิ่มกี้จะไปนำไปทายแล้วก็ทายเรากิน
อืมก็ลืมนะ
อืมผู้เฒ่ากินเข้าไปอีเบิ้ลเนาะ
เรากินคือแล้วมันกินง่ายนะอะไรแล้วเนาะมัน
อืม
อืม
ก็ม่วนเอาเลยนะ
เราหมักกินข้าวหงเข้าไป
เอาสดเอาสดเอาเด้อ สดเต็มคำเลยมา เป็น
มันเป็นให้คัก เขาจะหุ่นดีกินบ่ได้
เจนะตุยแล้วล่ะ เดี๋ยวสิกดอดเข้าเขาเนาะ
ไปเด้อ
ไปหมดจุดห้าบาทนี่บาท
คนแต่มือนี่
ก็ตัวมือละ มือกินแล้วเหรอ
นั่นแหละคืออย่างเต็มเลยเนาะเต็มหมดจะอิ่มกันหมด
กินแล้วก็
กินได้ซ่าไหม
ไม่ใช่แล้ว
กินจะจ้า
ใส่ถ้าบึมบึม ใส่น้ำมันละ นี่ แต่งนี้ก็เอา
คนมาตัวโต๊ะให้บ้านนะก็ไปสนานมันพอได้เป็นนั่นดินนั่น
เอาคนแหงดังเหินดัง
พอดีดินสุ่ม มีได้มองหนังหมังแต่
ของก็เลยอ่ะ
บอกบอก
เจ้าเพิ่นเลือกได้ว่าได้เฮ็ดปูแหละแม่ว่าเมื่อคืนเพิ่นเลย
ไม่น้อง คือคือตัว
เออ
ตัวละ
ได้เฮ็ดปูแหละ
ได้แล้วแม่ว่าเมื่อคืนนี้เด้
เอาเขาเชิญ
เออ
อืมมันดินสายเด้มันดินสู
ทางเลือกได้จังซั่นวัน
หนาฮะ
เรียกว่าเรียกว่า
ไม่หนาค่ะ
เป็นมันหน่อย
เออ เฮ็ดปูนะ
อืม
จังน้อยก็ออกเนาะทางเลือก
น้องเขานะครับจังหวะอ่อนแล้วมาแล้วเขาใช้ข้างโห
อยู่วันนี้ตื่น
ก็โง่
ตีตีเลย
ไหนแซงนะครับยังไม่ตื่นหรอ
ตื่นเลยนะ ตื่นมาบ่เจ็บบาดนะชอบบาดนะ
กินกินหมด มาโต มาปาคนนี้ทา
หยับเฮาบาดนี้มีโต เอาเฮา กินหมดเด้อเด้อเป็น
มีแม่โก้ไอ้เนี่ยแม่โก้แม่โก้เหรอ
พี่เราย้ายนะ
โอ้ยตาตีบ
แขกมา
โอ้ยตาตีบเพิ่น โอ้ยตาตีบมันจะได้กินนะ มีเรื่องเอามาได้เชื่ออีกแล้ว เพื่อเอามาได้เชื่อสิ้นไปเลย เดี๋ยวโดนเล่นเกมนี่ ยังลงเนาะ
เดี๋ยวนี้
บ่เขาเอาหม้อเหี่ยวเอาได้ทางนี้กินแล้วนะหมด
มีกล้วย
อืมได้ของหวานมาอีกวันเนาะกล้วยตาตีบ กินแล้วพอได้กล้วยมาซื้อ กินแม่กินกล้วยอีกตัว
ของหวานตก
ของของ
พอแล้วกินกิน
ของหวานตบท้ายบ่
แต่แม่กี้มันอะไรทองนะมันไม่ได้หมักไหม้ได้มัน
เออเรามักสีนุ่มๆ ขอขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนสู่หม่องสุบ่อน พ้อกันคลิปหน้าสบายดี ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนำ พ้อกันคลิปหน้า